สวัสดีครับ เรื่องของการติดตามอาการข้างเคียงนะครับของการฉีดวัคซีนซีโนแวค หรือแอสตราเซเนกา หรือที่จะเป็นวัคซีนทางเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของไฟเซอร์หรือว่าเป็นของโมเดอร์นา นะครับหรือว่าซิโนฟาร์มก็ตามนะครับ จากข้อมูลนะครับจากต่างประเทศเนี่ยเราสามารถจะพบนะครับอาการข้างเคียงนะครับ ได้ทุกยี่ห้อนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับ ดังนั้น จะมีช่วงเวลานะฮะ ที่ผมจะพูดเนี่ย จะติดตามอาการอยู่ประมาณ 3 อย่างนะครับ 3 อย่างที่เราต้องติดตาม 1 ก็คือการแพ้เฉียบพลัน 2 คืออาการที่มีไข้มีปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ อันนี้เป็นช่วงกลาง แล้วก็อีกอันหนึ่งขาดไม่ได้ก็คือ อาการลิ่มเลือดอุดตันนะครับ ซึ่งมันจะมีระยะเวลาที่ต่างกันนะฮะ และมีการสังเกตอย่างไรนะครับ 1 ถ้าเกิดได้ฉีดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข็ม 1 หรือเข็ม 2 เนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะให้ รอสัก 30 นาทีก่อนนะครับ เพื่อสังเกตอาการแพ้เฉียบพลันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หายใจฝืดแน่นหน้าอก ความดันลดนะ หรือบางคนเนี่ยความดันขึ้นนะ ความดันขึ้นในความดันสูงเนี่ย ก็จะต้อง วัดซ้ำนะครับ ถ้ามันไม่ลงจริงๆก็ต้องกินยาหรือทานยาตามแพทย์สั่ง นะครับ อันนี้ 30 นาทีแรก และ ให้ตามไปอีก 4 ชั่วโมงนะครับ 30 นาทีถึง 4 ชั่วโมงเนี่ยอาการแพ้เฉียบพลันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ผื่นคันนะครับ หรือหายใจแน่นหน้าอก ผื่นคันเนี่ยถ้ามี ไม่เยอะไม่รุนแรงนะครับ ไม่เกี่ยวกับทางเดินหายใจเนี่ย ก็สามารถที่จะกินยาแก้แพ้ได้นะครับ แล้วก็พักผ่อนไป แต่ถ้าไม่สบายใจก็กลับมาที่โรงพยาบาลนะครับ ส่วนการติดตามอาการ แพ้หรืออาการข้างเคียงแบบชนิดที่ 2 ก็คือ จากการที่มีฤทธิ์การกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ก็อาจจะมีการ มีไข้นะครับ มีปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ หรืออาการผื่นคันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นในช่วง 1-2 วันแรกเนี่ย ถ้าบางคนมีไข้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็กินยาพาราตามน้ำหนักไปนะครับ น้ำหนัก 50 กิโล ไม่เกินนี้นะครับ ทาน 1 เม็ดนะฮะใน 500 มิลลิกรัม แต่คนที่น้ำหนักเกิน 50 กิโลถึง 70 กิโลเนี่ย ทานเม็ดครึ่งนะครับ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปนะครับ กินมากไปก็จะพิษต่อตับ กินน้อยไปก็ไข้ไม่ลดนะครับ กินให้เหมาะสมกับน้ำหนักของตัวเองจะดีที่สุดนะครับ คนที่น้ำหนักเกิน 70 กิโล ทาน2เม็ดได้นะครับสำหรับยาพาราไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับ ที่มัน500มิลลิกรัมนะครับทาน2เม็ดได้ ส่วนอาการข้างเคียงหรือว่าอาการที่ ทุกคนอาจจะ กลัวกันนะครับก็คือเรื่องของลิ่มเลือดอุดตันอันนี้จากข้อมูลเขาก็ให้ ติดตามในวันที่4นะครับวันที่4หลังจากฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยอาจจะมีอาการได้นะครับจนถึงวันที่16อันนี้เป็นเลนส์หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นได้เยอะเกิดขึ้นได้บ่อยนะครับแต่ถ้าจะให้ชัวร์ก็ติดตามกันไปเป็นสักเดือนหนึ่งก็แล้วกันนะครับ วันที่4ถึง2อาทิตย์เนี่ยครับเรื่องของลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ไหนก็ตามนะครับ ให้สังเกตว่าถ้าเกิดอุดตันที่ไหนมันมักจะปวดที่นั่นนะครับอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองนะฮะ ก็จะปวดหัวมากนะครับหรือแม้กระทั่งมีการอุดตันทางสมองก็ ตาผ้ามัวแขนขาชา ปากเบี้ยวนะครับหรือแม้กระทั่งการออกเสียงพูดอยากพูดอีกอย่างหนึ่งเสียงไปอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็ต้องมาโรงพยาบาลทันทีนะครับ ส่วนการอุดตันที่หลอดเลือดหัวใจนะครับ เลือดเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอก็จะทำให้เจ็บแน่นหน้าอกที่หัวใจได้นะครับ อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันก็ต้องรีบมาโรงพยาบาลนะครับ แต่ถ้าไปอุดตันที่ขาก็จะปวดขามากนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าปวดมากกินยาพาราแล้วไม่หาย ก็ต้องรีบมาโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ ดังนั้น สรุปก็คืออาการเฉียบพลันนะครับอาการแพ้เฉียบพลันก็ครึ่งชั่วโมงถึง4ชั่วโมงนะครับ อาการไข้ปวดเมื่อยก็ติดตามดูสักวันถึง2วันก็น่าจะไม่มีอาการแล้วนะครับส่วนอาการ ที่ยาวนานมานิดนึงครับไม่ว่าจะเป็นอาการแพ้หรืออาการที่เกิดลิ่มเลือดอุดตันนะครับที่วัคซีนสามารถที่จะไปกระตุ้นได้เนี่ย ก็ต้องระมัดระวังไปจนถึง2อาทิตย์ นะครับถ้าจะให้ชัวร์ก็1เดือนนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือการฉีดวัคซีนให้ห่างจาก การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็ตามก็ให้ห่างจากวัคซีนไข้หวัดใหญ่1เดือนเหมือนกันนะครับหรือถ้าฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่1เดือนแล้วก็สามารถจะกลับมาฉีด วัคซีนโควิดได้นะครับ สำหรับยาและอาหารก็แล้วแต่ความสมัครใจนะครับถ้าสบายใจก็ตามสื่อเขาก็บอกให้งดให้ลดไปนะครับ อันนี้ ยังไม่ขอออกความคิดเห็นนะครับเพราะว่ามีหลายเสียงเหมือนกันว่า แพทย์บางคณะบาง แผนกเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณทางทุกท่านนะครับที่ติดตามทางวางยาชาแนลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ที่คร่ำกลางน้ำเวียนวน ลอยล่องกลางชนไม่พ้นพ้นไป อยู่กับเรือเบื่อใจ ของพานทะเลเร่ไป อยู่ห่างไกลกลางสายชน มองน้ำตรงหน้าจดฟ้าไกลไกล ว่าเหวดวงใจไม่เห็นผู้คน คลื่นและลมสู้ทน ทุกใจปานใดไม่บ่นสู้แดดฝน ลำบากกาย อยู่อ่างทะเลนานนาน ท้องเรือเป็นบ้าน ของการเดินตาย สิ้นชีพแห่งชนขอ ราย ศพฝังด้วยง่ายฝากเอาไว้ใต้คงคา เพียงเห็นริมฝั่งสักครั้งดีใจ